เราไปต่อกันที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะคะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 ก็ได้ร่วมกับผู้นำชุมชน ไปช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนที่เสียหายจากพายุฤดูร้อนเป็นการเร่งด่วนค่ะ พันเอกณัฐชัยปัญญาสายผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว ร่วมกับส่วนราชการไปให้การช่วยเหลือประชาชนในการซ่อมแซมหลังคาบ้านเรือนประชาชนนะคะ คือนายสวนอุปรีที อยู่ที่บ้านหมู่ 2 บ้านนาแก ตำบลผาบิ้ง ที่ได้รับผลกระทบจากวาตภัยค่ะ เพื่อไปช่วยซ่อมแซมฟื้นฟูที่อยู่อาศัยให้กับประชาชน พร้อมกับได้มอบน้ำดื่มบรรจุขวด ให้กับประชาชนที่ประสบภัยด้วย เพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์ให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในบ้านนาแก ตำบลผาบิ้ง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยค่ะ ทางนี้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ก็ได้เตรียมความพร้อมทั้งด้านกำลังพลและยุทโธปกรณ์ต่างๆ เพื่อช่วยเหลือบรรเทาภัยพิบัติ ช่วยประชาชนร่วมกับส่วนราชการต่างๆ อย่างเต็มขีดความสามารถ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และให้ประชาชนสามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้อย่างเร็วที่สุดค่ะ